โชะโชะโชะเป็นมิกเซอร์ SoundCraft FX สิบหก ทู นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่กว่า FX สิบหก อังกฤษนะครับ ตัวนี้ทำในจีนแต่เป็นเครื่องแท้ เราอย่าไปรังเกียจที่ว่ามาจากจีนนะครับ เพราะว่ามาตรฐานตามโรงงานเขาเปี้ยอยู่แล้ว ไม่ใช่ของก๊อปนะครับ เป็นของแท้ที่บริษัทเขาสั่งผลิตแค่เราย้ายฐานการผลิตจากอังกฤษไปอยู่จีนนะครับ เรามาฟังคุณภาพกันดีกว่า เครื่องเนี่ยตอนเปิดตัวเนี่ย ห้าหมื่น กว่าบาท ป้ายแดงนะ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ในวันนี้ให้ราคาพิเศษไปเลย ยังไม่ต้องฟังเสียง ให้ราคาพิเศษไปเลย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทกับสภาพที่เรียกได้ว่าสวยเหมือนแกะกล่องป้ายแดงเลย หายไปเลยครึ่งหนึ่ง สิบหก ไมค์เต็ม คุณเล่น แปด ลายนี่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เล่น แปด ลายนะ เหลือไมค์อีก แปด ตัว สบายๆ เอฟเฟกต์มีให้ทั้งหมด สามสิบสอง โปรแกรมนะครับ มีแบงค์ A มีแบงค์ B ให้คุณนะครับ แบงค์ฝั่ง A เนี่ยจะเป็นฝั่งพวก reverb แบงค์ B จะเป็นฝั่งพวก อ่า delay เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์เลย สีม่วง สีม่วงคือเอฟเฟกต์นะครับ เป็นไงครับ อู้ใช้ได้เลย เอฟเฟกต์ Lexicon นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับ ตัวนี้อยู่ในแบงค์ A นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ของ Lexicon อันบนสุดนะครับ เป็น Pre Delay ครับ หน่วงนะครับ อันนี้คือหน่วง Pre Delay อ่ะ หน่วง อันที่สองคือหางสั้นหางยาวนะครับ อ่า อันที่สามเป็นความซิปนะครับ เห็นไหมอันนี้ไม่ค่อยซิป ทูๆ บางคนก็ไม่ได้ต้องการซิปมากนะครับ อันนี้ซิปกระจาย test ทดสอบเนี่ยซิปกระจาย คือเราซื้อ mix เนี่ยไม่ต้องซื้อเอฟเฟกต์นอกเลย ผมบอกเลยตัวนี้จบ เพราะอะไรเอฟเฟกต์ Lexicon อย่างดีนะครับ mix รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เขาให้เอฟเฟกต์มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้หนากว่านะครับ ส่วนตัวล่างสุดเนี่ยก็คือโปรแกรมเป็นเลขนะครับหนึ่งถึงสิบหก ถ้าฝั่ง A ก็คือไฟจะติดเม็ดนี้ ฝั่ง B หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะไปติดแบงค์ B แบงค์ B เราก็ดูตารางว่าแต่ละ adjust เนี่ยให้คุณทำอะไร เช่น หมุนไปเรื่อยๆปุ๊บ ข้ามมาแบงค์ B ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เป็น Studio Delay Studio Delay เนี่ยเช็ค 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 เช็ค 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 ทู ทู เนี่ย อันนี้เรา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 แล้วแต่เราปรับแล้วแต่เราปรับแต่เราปรับ เช็ค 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 ทู ทู นี่ นี่ แต่เราก็กลับมาเบอร์เดิมเบอร์เดิม จื้อ แล้วก็นี่ ปรับ จื้อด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 ื้ออ้าวจบเลิกรีวิว <laughs> อ้าวก็ส่วนของเอฟเฟกต์มันก็มีแค่นี้แหละจะเอาอะไรมากมายเอาเอฟเฟกต์มากเอฟเฟกต์น้อยก็อยู่ที่เราบิด gain นะครับเอฟเฟกต์มากน้อยเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้บางคนก็ชอบเยอะบางคนก็ชอบน้อยเนี่ยมันแล้วแต่คนคนเรามันกินไม่เหมือนกันนี่มันก็อยู่ที่ตัวนี้นะใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแปดลายให้ดูแล้วก็ใส่ระบบ effect sound เรียบร้อยแล้วอ่ะไปเราเล่น X-Team เอ็กซ์ เอ็ม เค แอล Soundfront หนึ่ง SoundPro Live Concert พี เอ แยกแปดลายครับโชโชโชหลายๆคนอาจจะถามผมว่าทำไมผมยกทีละสองอันไม่ยกทีละอันคือผมเล่นแยกแปดลายก็จริงแต่ผมเล่นแยกแปดลายแบบเอามิติถ้าคุณเอาหูแล้วเอาเอาอะไรอะหูฟังมาฟังใส่หรือคุณเปิดกับลำโพงที่เป็นระบบสเตอริโอหรืองานเวทีเนี่ยเสียงกลองทอมหรือกลองโซโล่เสียง hi-hat เสียงดนตรีมันจะเป็นระบบสเตอริโอ pan ซ้าย pan ขวาแล้วมันได้อารมณ์กว่านะครับอ่ะมี gain มี low cut ให้นะครับ อี คิว สี่ เม็ด aux หนึ่ง aux สอง aux สาม เอฟเฟกในนะครับ pan คือมีให้คุณครบเลยอ่ะเพราะโอ้โหรุ่นใหญ่อ่ะพี่เอ้ย ห้าหมื่นกว่าบาทแต่ก่อนนะครับป้ายแดงเอากันไปครึ่งราคาประกันสามเดือนอย่างนี้ไปเลยนะครับนี่อ่ะเบอร์ติดต่อศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพรับประกันสามเดือนบอกแล้วนานๆมาทีนะครับอันนี้มิวไปก่อนผมจำได้เลยหลายปีก่อนช่วงโควิดนะครับตัวเนี้ยมาตัวหนึ่งสภาพแบบนี้เลยนู่นอยู่แถวแถวนครชัยศรีผมจำได้แม่นเลยอยู่แถวแถวนครชัยศรีตัวเนี้ยแหละไม่คลิกเดียวเลยเอาเลยนะครับอ่ะเขารู้ไงเหมือนคนจับของอะนะพอเรารู้ปุ๊บเฮ้ยรุ่นนี้ป้ายแดงมันเท่านี้พอมาได้มือสองแบบสวยจัดๆหายไปเป็นครึ่งอะยังไงก็คุ้มเพราะเราเราได้ของที่มันเต็มคุณภาพอะ โอ้โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวไปในตัวสำหรับคาราโอเกะของเรานะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ในตัว สำหรับใครที่จะซื้อไปร้อง รับงาน ซื้อไปร้องอยู่บ้าน ซื้อไปรับ folk song ซื้อไปเล่น ซื้อไปสนุก เครื่องแท้ครับ เครื่องแท้แบบเดียวกับที่มหาจักรขายเลยแหละ นะครับ จบกันไปเรียบร้อย คือเครื่องเนี่ยคือเครื่องแท้เนี่ยคือเครื่องแท้บริษัทเนี่ยก็คือเครื่องแท้แบบเดียวกับที่มหาจักรเขาสั่งมาขายนะครับ แต่ถ้าบางตัวที่เราไปเจอเนี่ย มันเป็นของก๊อป ของก๊อปคือไม่ใช่ของแท้ไอ้นั่นก็มาจากจีนก๊อปมันก็มาจากจีนไอ้นี่ก็แท้ก็คุยกันตรงๆเราไม่โกหกกันนี่อยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อบางคนจีนหยีก็แล้วแต่แต่หมายถึงว่ามันแท้ แต่แค่ว่ามันผลิตจีนก็แค่นั้นน่ะบางคนคุณจะคิดอะไรมากต้องเอาเมกาต้องเอาอังกฤษต้องเอา คือเอาแท้ก่อนเหมือน iPhone ทุกวันเนี้ยตั้งแต่ iPhone รุ่นไหนมามันก็ผลิตจีนมาตลอดก็เห็นคนบ้านเราก็เห็นซื้อจังเลย ก็จีนทั้งนั้นแหละ ทุกวันนี้อะไรก็ต้องจีนใช่ไหมก็คือการผลิตมันก็ไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าช่วงนั้นฐานการผลิตที่ไหนจะโอเคมันก็ย้ายกันไปคุณภาพมันได้แต่ถ้าเทียบกับมิกรุ่นใหม่ๆนะเนื้อเสียงอะ ผมก็ยังบอกว่ามันยังดีกว่าพอมิกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเสียงมันบางเนื้อมันค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าๆ อันนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณลองไปหาฟังเอาเองเพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่าไอ้คนจะขายของมันก็จะพูดไปเรื่อยนะครับ ใครสนใจ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ สอง สาม สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง นะครับ หนึ่งซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพมันมีมาตัวเดียวแหละสวยกิ๊กขนาดเนี้ย บางคนอยากเก็บดีก็ไปซื้อ rack ตัดใส่เอานะครับเพราะว่าราคาก็หายไป ครึ่งหนึ่งแล้วอะใช่ปะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเปิดเพลงล่อๆอีกนิดนึงแล้วเราก็จะจบคลิปกันครับฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับหนึ่งซาวโปครับ